ทรงรับสั่งให้เรียกนายทหารที่บ้านเพมาเฝ้า แล้วทรงสั่งให้ขี่ม้าไปบอกกับกำนันผู้ใหญ่บ้านว่า ฉันมาราชการคราวนี้เสบียงอาหารไม่มีเลี้ยงทหาร ฉันขอข้าวและกับตามมีตามได้เพื่อเอามาเลี้ยงทหารทั้งเช้าและเย็นสักเจ็ดวัน ปรากฏว่า เรื่องเล่ามหัศจรรย์เมื่อวันวาน ตอน เทพเจ้า แห่งทหารเรือไทย จำได้ว่า ในครั้งหนึ่งหลังจากที่กลับจากแสวงบุญที่เขาสุกิม จังหวัดจันทบุรีแล้วก็มีโอกาสผ่าน เส้นทางสัตหีบ ก็เลยถือโอกาสขึ้นไปบนประภาคาร บนยอดเขาแหลมปู่เจ้า หลังศาลพระเจ้าพระบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์เด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรนะครับ มีโอกาสได้เดินดูหุ่นเรือ หุ่นเรือจำลองในตู้กระจก แล้วก็เลยนั่งสูดอากาศที่มีความสดชื่น นะครับ ช่วงหนึ่งก็เลยนึกถึงพระประวัติพระเกียรติคุณของพระเจ้านาย พระเจ้านายไทยซึ่งเป็นเทพยดาอารักษ์อยู่คู่กับกองทัพเรือไทย ยังคงลำดับตัวเองเหมือนกับว่าภาพต่างๆเหล่านั้นยังฉายอยู่ในสมองคิดของผมต่อไป พลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ นอกจากจะเป็นนายทหารเรือไทย คนแรก ที่สำเร็จวิชาทหารเรือจากบริเตนใหญ่หรือสหราชอาณาจักร เป็นพระอาจารย์ทรงสอน วิชาเดินเรือสมัยใหม่ในโรงเรียนในเรือ ทรงเป็นผู้ที่ริเริ่มก่อตั้งฐานทัพฐานทัพเรือที่สัตหีบ ทรงก่อตั้งโรงเรียนทหารเรือถึงเจ็ดกองด้วยกัน ทรงนำเรือรบหลวงราชนาวีไทยไปอวดธงช้างเผือกในธงไตรรงค์ ประกาศความสามารถในการบังคับการ และมีลูกเรือเป็นคนไทยทั้งหมดเป็นครั้งแรก ยังทรงริเริ่ม การประลองยุทธทางเรือและทางบกให้กับกองทัพเรือและทรงเป็นนายทหารเรือ คนไทยคนแรกที่ไปซื้อเรือรบจากยุโรป พร้อมกับทั้งนำเรือรบที่ซื้อนั้นเดินทางกลับไทยด้วยพระองค์เองอีกด้วย เรือรบ ลำแรกในประวัติศาสตร์ของชาติไทยก็คือเรือรบหลวงพระร่วงนะครับ เราลองมาพิจารณาพฤติกรรมการสร้างนาวิกานุภาพสร้างพลังดอกประดู่ของเสด็จในกรมหลวงชุมพร ซึ่งเหมือนกับการรวมกลุ่มสร้างนาวิกานุภาพของพรายทะเลเยอรมัน หลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่งอย่างน่าประหลาด ข้อความตอนนี้ผมขอถ่ายทอดจากพระประวัติ ในฉบับคุณชัยมงคลอุดมทรัพย์ซึ่งเป็นผู้รวบรวมนะครับ หลังจากที่เสด็จในกรมหลวงชุมพรได้ทรงวางรากฐานกองทัพนาวิกโยธินที่บางพระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในคืนวันหนึ่งพอเสร็จจากการเล่านิทานทหารเรือ อันเป็นกิจวัตรประจำวันอย่างหนึ่งของ กองทหารในหัวเมืองสมัยยังไม่มีโรงมหรสพหรือโทรทัศน์ที่จะชมกัน ทรงรับสั่งว่า พรุ่งนี้เช้า เวลาแปดโมง ให้นำทหารหัวเมือง ลงเรือไปฝึกหัดในทะเล นี่เห็นจะเป็นการริเริ่มของเสด็จในกรมอีกชิ้นหนึ่ง เพราะกล่าวว่า ในครั้งนั้นเจ้าหน้าที่ถึงกับเตรียมเสบียงกันแทบไม่ทันเลยทีเดียว เสด็จในกรมได้ร่วมประทับในเรือเพื่อสังเกตการปฏิบัติการฝึกในทะเลลึกในครั้งนั้นด้วย เรือที่ ใช้ในการฝึก ในครั้งนั้นก็มีเรือจำเริญ เรือมกุฎราชกุมารและก็เรือมูรธาภิเษก เรือจำเริญเป็นเรือขนาดใหญ่ จึงเป็นเรือพี่เลี้ยง มีถ่านและน้ำสำหรับ เรืออีกสองลำด้วย การฝึกไปในคราวหนึ่ง ก็ไปกันสามวันบ้างเจ็ดวันบ้าง มีเรื่องสนุกเกี่ยวกับชีวิตการฝึกทหารของ เมธีพรายทะเลไทย ตอนหนึ่งปรากฏดังนี้ นะครับ เจ้าพ่อสั่งให้ทหาร และก็พันจ่า รวมทั้งพลทหารด้วย พร้อมทั้งฝ่ายธุรการและก็ กำลังพลรวมจำนวนประมาณสองร้อยคน ลงเรือไปอบรมการเดินทางในทะเลและก็บนบก โดยใช้เรือจำเริญและเรือสุริยะ แล่นไปทางจังหวัดจันทบุรีหนึ่งวันกับหนึ่งคืน ในการฝึกคราวนี้มีพิเศษก็คือ ไม่มีการจัดเสบียงเตรียมไปจากบางพระเอาเสียเลย ในระหว่างการเดินทางพวกที่อยู่ในขบวนฝึก ก็เริ่มมีอาการกระสับกระส่ายเพราะความหิวไปตามๆกัน เสด็จในกรมทรงรับสั่ง ให้ใช้เสบียงประจำเรือ ในขณะนั้น ก็มีแต่เฉพาะ ขนมปังเคบินกับข้าวตังและก็ปลากระป๋อง แจกจ่ายให้กินเพื่อประทังความหิวกันไปก่อน พอรุ่งขึ้นเรือรบขบวนฝึกจะไปถึงบ้านเพเมืองระยอง บ้านเพเป็นตลาดประมงมีทั้งปลาสดและก็ของทะเลแห้ง ขาย ในราคาเท่ากับในกรุงแต่ก็เป็นของใหม่ไม่มีการนำเอาของเก่าเก็บมาขาย นอกจากนี้ก็ยังมีกุ้งแห้งปลาริวกริว ปลาหมึกแห้ง ล้วนแต่ส่งกลิ่นหอมฉุยชวนกินชวนซื้อเป็นอันมากณที่นั่นนะครับ เสด็จในกรมทรงสั่งให้ สละเรือใหญ่แล้วก็เอาเรือโบ๊ทหรือ เรือเล็กลง แล้วพากันไปเอาเรือฉลอมที่บ้านเพมารับนายทหารในเรือกัน พอถึงบ้านเพแล้วไปพักที่ศาลาใหญ่ เยอะประมาณหนึ่งเส้นเศษ ทรงอนุญาตให้ทหารแยกย้ายกันไปหาอาหารในตลาด พักหนึ่ง ทรงรับสั่งให้เรียกนายทหารที่บ้านเพมาเฝ้า แล้วทรงสั่งให้ขี่ม้าไปบอกกับกำนันผู้ใหญ่บ้านว่า ฉันมาราชการคราวนี้เสบียงอาหารไม่มีเลี้ยงทหาร ฉันขอข้าวและกลับตามมีตามได้เพื่อเอามาเลี้ยงทหารทั้งเช้าและเย็นสักเจ็ดวัน ปรากฏว่าในตอนบ่ายวันนั้นเอง ราษฎรพากันหาบข้าวแกง มากันเป็นแถว ทั้งมาทางชายทะเลและก็ทางป่า มีโตกมีถาด มีกระบะบ้าง ใส่กับข้าวเป็นสำรับ ใส่ข้าวใส่หม้อ บางทีก็ใส่ขันกันมาบ้าง นำมาเหมือนกับไปทำบุญเลี้ยงพระตามวัดกันเลยทีเดียว การนี้ฝ่ายทหารมีเจ้าหน้าที่ยกกระบัตรเป็นผู้รับของ ก็ทำการเขียนชื่อเจ้าของสำรับอาหารติดเป็นป้ายเอาไว้ แล้วยกไปตั้งเรียงบนศาลา เรียงสามสำรับเป็นแถว ในวันแรกนั้นอาหารถวายทหารมีราวแปดสิบสำรับ ในวันต่อๆมาก็มีทวีมากขึ้นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าสำรับ พอจัดเสร็จแล้วก็เอาจานสังกะสีที่โรงทหารมาใส่ข้าว เสด็จในกรมทรงประทับแถวแรก นายทหารเสมียนพนักงานก็เรียงกันไป รวมรับประทานอาหารพร้อมๆกัน ถ้ามีสำรับไหนดีก็จัดแบ่งไปถวายเสด็จในกรม พอรับประทานอาหารเสร็จแล้ว พระองค์สั่ง ว่ายังไม่ให้ลุกไปไหน แต่ทรงสั่งให้ทหาร ให้ทำการให้พรยถาสัพพีกันซะก่อน ทั้งนี้เพราะว่าราษฎรเข้ามาทำบุญ เสด็จในกรมทรงสมมุติพระองค์เองเป็นสมภาร ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจ น่าติดตามในพระประวัติบางส่วนของ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่เราควรจะต้องติดตามต่อในตอนหน้านะครับเนื่องจากว่าวันนี้เวลาได้หมดลงแล้วก่อนจากกันขอกำลังใจจากเพื่อนๆแฟนๆท่านผู้รับฟังรับชมทุกท่านได้โปรด ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีตอนใหม่ๆออกอากาศมานะครับกดไลค์และแชร์ให้กับทางรายการด้วยจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ สวัสดีครับ